You are special. Yeah, you are special. I know you are special. Every time you want, you are the boss. You want more, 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 more. Okay, one more. No, no, no. สวัสดีตอนเช้าของวันเสาร์ทางอเมริกาจ้า จ้า มื้อนี้แจงสิเข้าเมืองเด้อค่ะเด้อจ้ะ ตามมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าแจงสิไปไสแน่ๆ แต่บอกเลยว่ารอบนี้บ่ได้ไป Costco เด้อค่ะ จ้าปะ
Uh-oh.
Oh.
People waiting to come in.
Yeah. Oh, two cars. ค่ะ แจงกะมาฮอดร้านอาหารร้านโปรดของแจงแล้วเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยู่อเมริกาก็สิฮู้จักเดนนี่นะคะเนาะจ้า กะพูดถึงว่าแจงก็มักร้านนี้ตั้งแต่สมัยใดแล้วค่ะ พูดถึงในเรื่องของกาแฟกะรสชาติกาแฟก็หอมกลมกล่อมดีค่ะ แจงมัก เพราะว่าติดกาแฟแล้วจ้า ส่วนในเรื่องของรสชาติอาหารบ่คะ บางอย่างก็ใช้ได้ บางอย่างก็ถือว่าแซ่บนะคะ ส่วนแจงนะคะเว้าถึงเรื่องอาหารฝรั่งแจงกินได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสิมากินซุมื้อนี้แจงตายอย่างเครียดอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะเพื่อนๆ แจงให้ดูบรรยากาศที่สแปนเวนะคะ เฟสไมเยอร์ ที่แจงมาช้อปปิ้งประจำนะคะ มาซื้ออาหารแมวที่นี่ แล้วก็มาซื้ออาหารคนด้วยค่ะ ค่ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นส้มแมนดารินเด้อค่ะเด้อ ชื่อว่าซิตรัส ฝรั่งพาเอิ้นจั่งซั้นค่ะ แจงมักค่ะ หวานแล้วก็ปอกง่ายค่ะ รสชาตินี่ก็ติดใจค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเขาเด้อค่ะ เขาบ่ได้มีขายตลอดปี ส่วนในเรื่องของราคาก็รับได้ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ บ่แพงเกินไป แล้วก็แนวคนมันมักเนาะค่ะเนาะ จ้า ค่ะ โซนนี้ก็เป็นโซนอาหารน้องแมวค่ะ กะนี่แหละค่ะ มีหม่องเดียวที่แมวแจงกินเด้อค่ะเด้อ เซฟเวย์ก็บ่มี วอลมาร์ทก็บ่มีค่ะ แล้วก็ยี่ห้อที่เขากินนะคะก็แพ็คน้อยๆเองค่ะ โอ้ ราคาก็สูง โอ้ย แมวอีหยังสั่งมาเรียกกินแท้นะคะ แต่ว่าก็คือว่าเนาะค่ะ ก็ต้องหาให้เขาแม่นบ่คะจ้า ส่วนนี้ก็เป็นโซนของเล่นค่ะ มาเบิ่งไว้ค่ะ แต่ว่าเขาก็มีหลายแล้วล่ะค่ะ จ้า คนฮักแมวเนาะค่ะเนาะ No, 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 no. Good girl. Good girl. Put it down, put it down. Good girl. Yes, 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 yes. Ready? Are you ready? Good girl. Good girl. Okay.
ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นคอกม้าของช่างที่เพิ่นเฮ็ดบ้านให้แจงเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นน้องม้าสุดหล่อค่ะ ขวัญใจของแจง แล้วก็มีอีกโตหนึ่งค่ะ ก็สิเป็นโตน้อยๆ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นลาบ่คะ แต่ก่อนเนี่ยสิมีอยู่สามโตเด้อค่ะ มีโตหนึ่งเขาเพิ่งตายค่ะ แจงก็เอาอันแครอทหรือว่าแอปเปิลมาให้เขาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อจ้า
Girl or boy ค่ะคุณจอน
I can't see. With the coat on, I can't see.
Good boy. That one. You are special. Yeah, you are special. I know you are special. Every time you want, you are the boss. You want more, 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 more. Okay, one more. Last one for you. Last one.
Oh, good boy.
He wants carrots. He's looking for carrots.
Enough for this time. Next time, okay? Next time. Bye bye. Bye bye. We have many things to do today. Bye bye. Bye bye. Bye bye. How are you? How are you? Sorry, I don't have carrots for you. For you guys, I'm sorry. Oh, good to see you again.
Oh, good boys. Handsome boys. Oh, yeah. Remember me? Hmm? Oh, love, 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 love. Yes. Love, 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 love. ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ